สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่แปดกันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่สามสิบสี่เรื่องโชติกัตเถระ ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเริ่มตั้งแต่โสเถรังวันทิตวาทิโตตังทารกังทิสวาเป็นต้นไป ตรงนี้ไม่มีจุดนะครับ โสอุปถาโก อันว่าอุปถากนั้นวันทิตวาไหว้แล้วเถรังซึ่งพระเถระทิโตยืนแล้วทิสวาเห็นแล้วตังทารกังซึ่งเด็กนั้นปุจจิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญทารโกอันว่าเด็กโวอันท่านทั้งหลายลัทโทได้แล้วหรืออิติดังนี้ที่ต้องเติมคำว่าหรือเข้ามานะครับเพราะประโยคหลังมีอามะอยู่นะครับถึงไม่มีคิงศัพท์ก็ให้เติมคำว่าหรือเข้ามาทุกครั้งเถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสกอามะเออเอวังอันว่าอย่างนั้นเอโสธารโกอันว่าเด็กนั่นขึ้นมานะครับปัปพชิสติจากปวดอายังทารโกนว่าเด็กนี้ถ้าโรเป็นเด็กเล็กโหติย่อมเป็นตาวะกร อายังทารโกนว่าเด็กนี้โหตุจงมีสันติเก ในสำนักตวะของท่านเถิดอิติดังนี้โสอุปถาโกนว่าอุปถากนั้นสัมปติจิตวาขึ้นมารับพร้อมแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ทะเปตวาตั้งไว้แล้วตังทารกังซึ่งเด็กนั้นปุตตัฏฐาเนในฐานะเพียงดังบุตรปฏิชักขิปฏิบัติแล้วปณะก็พันดกังอันว่าสิ่งของเคเหในเรือนตัสสะอุปถากัสสะของอุปถากนั้นอุสสันนังเป็นของหนาขึ้นแล้ววัสสานิสิ้นปีทั้งหลายทวาทสะสิบสองโหติย่อมเป็นโสอุปถากวนว่าอุปถากนั้นคัดฉันโตไปอยู่คามันตรังสู่ระหว่างแห่งบ้านหาริตวานำไปแล้วพันทางซึ่งสิ่งของสัพพังปิแม้ทั้งปวงอาปนังสู่ร้านตลาดทารกังยังเด็กนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วอาปเนในตลาดอาจิกิตวาบอกแล้วมูลังซึ่งข้าตัสสะตัสสะพันตกัสสะของสิ่งของนั้นๆวัตวากล่าวแล้วว่าตวังอันว่าท่านขยตวา รับแล้วถ้านางซึ่งทรัพย์เอตกังนามะชื่อมีประมาณเท่านี้ทะไทยาสิพึงให้พันดังซึ่งสิ่งของอิทังจะอิทังจะนี้ด้วยนี้ด้วยอิติดังนี้ปักกามิหลีกไปแล้ว ตังทิวสังในวันนั้นเทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายนครปริคายหกาผู้กำหนดถือเอาซึ่งนคร กะเรงสุกระทำแล้วชะเนซึ่งชนทั้งหลายอัตถิเก ผู้มีความต้องการวัตถุนาด้วยวัตถุมรีจิชิระกะมัตเตนะปิแม้สักว่าพริกและผักชี อันตะมโส โดยกำหนดมีในที่สุดอาปนาพิมุเข ให้เป็นผู้มีหน้าเฉพาะต่อร้านตลาดตัสสะทารกัสสะเอวะของเด็กนั้นนั่นเทียวโสธารโกนว่าเด็กนั้น วิกกีนิขายแล้วพันตะกังซึ่งสิ่งของอุดสารนางอันหนาขึ้นแล้ววัสสานิสิ้นปีทั้งหลายทวาทสะสิบสอง เอกะทิวเสนะเอวะโดยวันเดียวนั่นเทียวกุดุมปิโกนว่ากุดุมพีอาคันตวามาแล้วอทิสวาไม่เห็นแล้วพันตะกังซึ่งสิ่งของกินจิอะไรอะไรอาปเนในตลาดอาหะกล่าวแล้วว่าตาตะในพ่อพันดังอันว่าสิ่งของสัพพังทั้งปวงเตอันท่านนาสิตังให้ฉิบหายแล้วหรืออิติดังนี้ทารโกนว่าเด็กอาหะกล่าวแล้วว่าอาหังอันว่าเราณนาเสมิย่อมไม่ยังสิ่งของให้ฉิบหายว่ากระผมวีกินิงขายแล้วสัพพังพันดกังซึ่งสิ่งของทั้งปวงตุมเหหิวุตตะนเยนะเอวะตามในแห่งคำอันท่านทั้งหลายกล่าวแล้วนั่นเทียว มูลังอันว่าค่า ปันดกัสสะของสิ่งของอสุกัสสะโนนอีทางนี้ มูลังอันว่าค่าพันดัสสะของสิ่งของอสุกัสสะโนนอีทางนี้อิติดังนี้ กุดุมพิโกอันว่ากุดุมพีปสีทิตวาเลื่อมใสแล้วจินเตตวาขึ้นมานะครับคิดแล้วว่าปุริโสอันว่าบุรุษอนักโคผู้หาค่ามิได้สมัตโถ เป็นผู้สามารถชีวิตุงเพื่ออันเป็นอยู่ยัตถกัตถจิในที่แห่งใดแห่งหนึ่งโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ทัตตวาให้แล้วทีตะรังซึ่งทิดาวยปตังพูดถึงแล้วซึ่งวัยเคเหในเรือนอัตโนของตนตัสสะทารกัสสะแก่เด็กนั้นปุริเสยังบุรุษทั้งหลายอาณาเปตวาให้รู้ทั่วแล้ววจเนนะขึ้นมาด้วยคำว่าตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายกโรธะจงกระทำเคหังซึ่งเรือนอัสสะทารกัสสะแก่เด็กนั้นอิติดังนี้เคเหครั้นเมื่อเรือนนิติเตสำเร็จแล้ว อาหะกล่าวแล้วว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคัจฉทะจงไป ตุมเหนว่าท่านทั้งหลายวสถะจงอยู่เคเหในเรือนอัตโนของตนอิติดังนี้ อะถะครั้งนั้น เคหัปปวิสนกาเล ในการเป็นที่เข้าไปสู่เรือนอัสสะทารกัสสะของเด็กนั้นอุมมาเรครั้นเมื่อธรณี อักกันตะมัตเต เป็นที่สักว่าอันเด็กนั้นเหยียบแล้วปะเทนะด้วยเท้าเอเกนะข้างหนึ่งสันเตมีอยู่ต้องขึ้นกิริยามารับนะครับเพราะว่าตะปัจจัยเป็นศัพท์สมาสไม่สามารถใช้เป็นกริยาคุมภาคได้จึงต้องแปลว่าเป็นแล้วขึ้นตัวสันเตหรือสมาเนเข้ามา สุวรรณปัปพโต อันว่าภูเขาอันเป็นวิการแห่งทอง อสีติหัตโถ มีศอกแปดสิบเป็นประมาณพินทิตวาทำลายแล้วภูมิงซึ่งแผ่นดินอุทหิผุดขึ้นแล้วปัจฉิมภาเคในส่วนมีในภายหลังเคหัสสะแห่งเรือนราชาว่าพระราชาสุตวาทรงสดับแล้วอิติว่ากิระได้ยินว่าสุวรรณปัปพะโตอันว่าภูเขาอันเป็นวิการแห่งทองพินทิตวาทำลายแล้วภูมิงซึ่งแผ่นดินอุทิโตผุดขึ้นแล้วเคเหในเรือนชาติละกุมารสะ ของกุมารชื่อว่าชาติละอิติวะดังนี้เทียวเปเสสิทรงส่งไปแล้วเศรษฐิฉัตตังซึ่งฉัตรแห่งเศรษฐีตัสสะชติละกุมารสะแก่กุมารชื่อว่าชติละนั้นโสชติละกุมารโรอันว่ากุมารชื่อว่าชติละชติละเศรษฐีนามะเป็นผู้ชื่อว่าชติละเศรษฐีอโหสิได้เป็นแล้วปุตตานว่าบุตรทั้งหลายตโยสามตัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นอเหสุงได้มีแล้วโสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นจิตตังยังจิตอุปาติตวาให้เกิดขึ้นแล้วปัพพัชชายะในการบวชเตสังวยปตะกาเล ในการแห่งบุตรทั้งหลายสามเหล่านั้นเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวัยจินเตตวาขึ้นมาอยู่หน้าต่อไปนะครับคิดแล้วว่าสเจท่าว่าเศรษฐิกุลังอันว่าตระกูลแห่งเศรษฐีสมานะโภคัง มีโภคะอันเสมออัมเหหิด้วยเราทั้งหลายภวิสติจักมีไส ปุตตานว่าบุตรทั้งหลายทัสสันติจักให้ปัปพะชิตุงเพื่ออันบวชเจหากว่าเศรษฐิกุลังอันว่าตระกูลแห่งเศรษฐีภวิสติจักมีโนหามิได้ไซ ปุตตานว่าบุตรทั้งหลายณทัสสันติจักไม่ให้ปัปปจิตุงเพื่ออันบวชกุลังอันว่าตระกูลสมานะโภคังมีโภคะอันเสมอ อามเหหิด้วยเราทั้งหลาย อัตถินุโขมีอยู่หรือหนอแลชัมพุทีเปในชมพูทวีปอิติดังนี้ปุคลังยังบุคคลการาเปตวาให้กระทำแล้วอิทธกังซึ่งแผ่นอิฐสุวรรณมยังจะอันเป็นวิการแห่งทองด้วยปะโตทาลัตถิงซึ่งด้ามแห่งปะตักสุวรรณมยังจะอันเป็นวิการแห่งทองด้วยปาทุกังซึ่งเขียงเท้าสุวรรณมยังจะอันเป็นวิการแห่งทองด้วยวีมังสนัฏฐายะเพื่อต้องการแก่อันทดลองทัตตวาให้แล้วหัตเถในมือปุริสานังของบุรุษทั้งหลายปาหินิส่งไปแล้ววจเนนะด้วยคำว่าตุมเหนว่าเจ้าทั้งหลายคัจฉถะจงไปตุมเหนว่าเจ้าทั้งหลายอาทายะถือเอาอิมานิวัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายเหล่านี้วิจาริตวาเที่ยวไปแล้วชัมพุทีปะตะเล บนพื้นแห่งชมพูทวีปโอโลกยะมานาวิยะราวกับว่าตรวจดูอยู่วัตถุซึ่งวัตถุกินจิเอวะอะไรอะไรนั่นเทียวยัตตวารู้แล้วอามเหหิสมานะโภคสะเศรษฐิกุลัสสะอัตถิภาวังวานัตถิภาวังวาซึ่งความที่แห่งตระกูลแห่งเศรษฐีมีโภคะอันเสมอ ด้วยเราทั้งหลายมีอยู่หรือ หรือว่าซึ่งความที่แห่งตระกูลแห่งเศรษฐีมีโภคะอันเสมอด้วยเราทั้งหลายไม่มีอยู่อาคจถะจงมาอิติดังนี้ เตปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นจรันตาเที่ยวไปอยู่จาริกังสู่ที่เป็นที่เที่ยวไปปาปุริงสุถึงแล้วภัททิยนครังซึ่งเมืองชื่อว่าภัททิยะอาถะครั้งนั้นเมนดกะเศรษฐีอันว่าเศรษฐีชื่อว่าเมนดกะทิสวาเห็นแล้วเนปุริเสซึ่งบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นปุจิตวาถามแล้วว่าตาตา แน่พ่อทั้งหลายตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายกะโรนตาวิจารถะย่อมเที่ยวกระทำอยู่กิงซึ่งอะไรอิติดังนี้วจเนขึ้นมานะครับครั้นเมื่อคำว่าไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายโอโลเกนตาวิจารามะย่อมเที่ยวตรวจดูอยู่วัตถุซึ่งวัตถุเอกังอย่างหนึ่งอิติดังนี้เตหิปุริเสหิอันบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกล่าวแล้วยัตตวารู้แล้วอิติว่านี่รวบด้วยอำนาจเนื้อความตรงนี้นะครับอิเมสังอิมานิกเหตวากินจิเอวะโอโลเกตุงวิจารณกิจจังอันว่ากิจคืออันถือเอาแล้วซึ่งวัตถุทั้งหลายเหล่านี้เที่ยวไป เพื่ออันตรวจดูซึ่งวัตถุอะไรอะไรนั่นเทียวของบุรุษทั้งหลายเหล่านี้นัตถิย่อมไม่มี เตปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นปาริคันหมานาวิจารันติย่อมเที่ยวกำหนดจับอยู่เศรษฐิงซึ่งเศรษฐีอิติวะดังนี้เทียวอาหะกล่าวแล้วว่าตาตาแน่พ่อทั้งหลายตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายปวิสิตวาเข้าไปแล้วปัจฉิมะเคหังสู่เรือนมีในภายหลังอามหากังของเราทั้งหลายโอโลเกทะจงตรวจดูเถิดอิติดังนี้เตปุริสารว่าบุรุษทั้งหลายเหล่านั้น ทิศวาเห็นแล้วสุวรรณเมนดะเก ซึ่งแพะอันเป็นวิการแห่งทองทั้งหลายหัตถิอัสสะอุสภัปปมาเนมีช้างและม้าและโคผู้เป็นประมาณอาหาจะจรดแล้วปิดถิงซึ่งหลังปิดทิยาด้วยหลังพินทิตวาทำลายแล้วปะทวิงซึ่งแผ่นดินอุทิเต ผุดขึ้นแล้ววุตตัปปกาเรมีประการอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วเหตุถาในภายใต้นี้ก็รวบนะครับตรงนี้รวบตั้งแต่ ปิทิยามาถึงถึงวุตตัปปกาเรนะครับก็จะแปลว่า จรดแล้วซึ่งหลังด้วยหลังทำลายแล้วซึ่งแผ่นดินผุดขึ้นแล้วมีประการอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วในภายใต้ฐานีในที่อัฏฐกรีสมัตเตมีกรีดแปดเป็นประมาณตัทธะปัจจิมะเคเหในเรือนอันมีในภายหลังนั้นวิจาริตวาเที่ยวไปแล้วอันตรันตราในระหว่างในระหว่างเตสังสุวรรณเมนดกานังแห่งแพะอันเป็นวิการแห่งทองทั้งหลายเหล่านั้นนิกามิงสุออกไปแล้วอัฏฐะครั้งนั้นเศรษฐีอันว่าเศรษฐีปุจิตวาถามแล้วเนปุริเสซึ่งบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นว่าตาตาแน่พ่อทั้งหลายตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายโอโลเกนตาวิจารถะย่อมเที่ยวตรวจดูอยู่ยังปุกลังซึ่งบุคคลใดโสปุกโลอันว่าบุคคลนั้นโวอันท่านทั้งหลายทิฏโถเห็นแล้วหรืออิติดังนี้วจเนครั้นเมื่อคำว่าขึ้นมานะครับสามิข้าแต่นายมายังอันว่าเราทั้งหลายปัสสามะเห็นอยู่อิติดังนี้เตหิปุริเสหิอันบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกล่าวแล้ววัตวากล่าวแล้วว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคัจฉทะจงไปอิติดังนี้อุยโยเชสิส่งไปแล้ว เตปุริสารว่าบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วตโตวะฐานโตจากที่นั้นเทียว วะจเนขึ้นมานะครับครั้นเมื่อคำว่าตาตาแน่พ่อทั้งหลายเศรษฐิกุลังอันว่าตระกูลแห่งเศรษฐีสมานะโภคังมีโภคะอันเสมอ อัมหากังด้วยเราทั้งหลายหากมีพัดนะครับตัวนี้โวอันท่านทั้งหลายทิศถังเห็นแล้วกิงหรืออิติดังนี้เศรษฐินาอันเศรษฐีอัตโนของตนวุตเตกล่าวแล้วอาจิกขิงสุบอกแล้วประวัติงซึ่งความเป็นไปทั่ว ตังนั้นสัพพังทั้งปวงอิติว่าสามิข้าแต่นายกิงอันว่าอะไร ตุมหากังของท่านทั้งหลายอัตถิมีอยู่ วิภโว อันว่าสมบัติเอวะรูโปนามะชื่อมีอย่างนี้เป็นรูปเมนดกะเศรษฐิโน ของเศรษฐีชื่อว่าเมนดกะภัททิยนคเร ในเมืองชื่อว่าภัททิยะอัตถิมีอยู่ขึ้นมานะครับอิติดังนี้ครับนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่แปดก็ขอให้นักศึกษาทั้งหลายกลับไป ทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้น ขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขในการเรียนทุกๆท่านเทอญ